สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bell Ksr นะครับผมก็รีวิว เค อาร์ เจ็ดแสนกว่าบาทไปแล้วนะครับผมก็ไม่ดราม่ากันนะวันนี้เดี๋ยวพามาดูอ่าเป็นโซนิกนะครับต้องบอกก่อนว่าพี่คนนี้มีรถหลายคันมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูโซนิกไปก่อนนะครับผมแล้วก็ส่วนคันอื่นๆนะครับผมไว้มีโอกาสเดี๋ยวค่อยเข้าไปหาพี่เขาที่ทะเลน้อยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขาครับก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับคนนี้ก็มีอายุเหมือนกันนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมโกเล็กชาโร่ครับผม
ก็เดี๋ยวผมเรียกว่าพี่เล็กแล้วกัน
ครับครับโอเค
นะครับเมื่อกี้ผมบอกไปว่าพี่เล็กมีรถหลายคันมาก
ครับ
นะครับแต่วันนี้พามาดูคันหนึ่งก่อน
ครับ
คันนี้เป็นรถ
โซนิกครับผม
โซนิก
ครับ
นะครับนี่เลยอันนี้พี่เล็กแต่งด้วยความชอบหรือว่าแต่งประกวดหรือยังไงครับ
ความชอบครับผม
ความชอบนะครับ
ครับผม
สุดไหมครับคันนี้เยอะไหมครับ
ก็เยอะอยู่ครับผม
ก็เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวให้พี่เล็กพาไปดูหน่อยครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับผม
ครับผมเอาเป็นข้างบนก่อนไหมครับพี่
ได้ครับผม
ครับพี่เอาว่ามาเลยครับพี่มีอะไรบ้างครับ
อ่า มือมือมือคัด
มือคลัตช์ครับพี่
ที ดับเบิลยู เอ็ม ครับผม
ทีดับเบิลยู เอ็ม
ค่ะ
เทป
แต่ครับผมแต่
แท้ ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณสี่ห้าพันครับผม
สี่ห้าพันครับโอ้โหมือคลัตช์นะครับพี่โอเคครับพี่เล็กต่อไปเลยครับ
ครับ ครับครับ สวิตอันนี้เวลครับผม
ครับ ฮันนี่เวลครับตัวนี้ต้องแปลงไหมครับพี่
ครับ แพงครับผม
แปลงเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ผมซื้อมาเกือบเกือบห้าพันตอนนั้นออกใหม่ๆครับผม
โอ้โหห้าพัน
ครับ
หนึ่งหมื่นแล้วครับ
<laughs>
ครับต่อไปเลยครับพี่เล็กครับ
ครับ
พวกแฮนด์อะไรนี่ยังเป็น
อันเดิมครับผมจะเน้นเดิมมากกว่า
ยังเป็นแฮนด์เดิม แล้วก็ทำทำสีหรือเปล่าครับ
ครับตามสีครับผม
โอเคทำสีก็มีเก็บน็อตนะพี่
ครับเป็นโน้ตจังหยิดครับผม
นะครับ อ๋อนี่น็อตช่างอิดด้วยโอ้โหนี่ตัวเท่าไหร่ได้ครับพี่
ครับผม สองพันห้าครับผม ว้าว
สองพันห้าเลยครับพี่
ครับผม
ตัวเดียวโอเคครับพี่แล้วก็เลื่อนไม้เหรอครับ
ครับ เรือนไม้เป็นกูโซ่ครับผม
กดโซ่นะครับอันนี้ต้องแปลงไหมครับพี่
ครับ ต้องต้องแปลงสายครับผม
ต้องแปลงสายไปหมดเลยอันนี้ใช้งานได้ไหมครับ
ครับ ใช้งานได้ปกติครับ
อันนี้พี่เล็กเปิดดูได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าเป็นหัวฉีดได้ครับพี่ได้ยินเสียงปั๊มติ๊กเมื่อกี้โอเคครับพี่อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างบนครับตรงนี้เป็นปั๊มอะไรครับพี่
ครับหัวฉีดครับผม อ่าเป็น เป็น โลโก้ขาวครับผม
เบมโบโลโก้ขาว
ครับผม
นะครับผมแท้เหมือนกัน
แต่แต่ครับผม
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่เล็กประมาณ
อ่าประมาณแปดพันตอนนั้นซื้อมา
ตอนนั้นแปดพัน
ครับผม
นะครับผมโอ้โหแล้วก็ยังจะมีกระปุก
กระปุกจังหยิดสารยาครับผม
ช่างอิดอีกสารายาตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่เล็กตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสามพันกว่าบาทรู้สึกทั้งชุดนะ
สามพันกว่าบาทก็คือเป็นกระปุก
แล้วก็
ฝา
แล้วก็เนี่ยลวดลวดครับผม
แล้วก็ลวดใช่ไหมครับ ลวดไทเท
ครับ
นะครับพวกไล่ลมเหรอครับพี่
ไล่ลมเป็นงาน ซี เอ็น ซี ครับผม
งาน ซี เอ็น ซีนะครับอือหือโอเคครับพี่เล็กแล้วประกับล่ะครับ
ครับ ประกับเป็นประกับแท้ไอ
Active หรือเปล่า
ทีบครับผม
Active สองสาย
สองสายครับผม
ประมาณเท่าไหร่ครับพี่เล็กเซตนี้
ซื้อมา ตอนนั้นสามพันกว่าครับผม
โอ้โหสามพันกว่าเลยครับพี่
ครับผม
ยังหาได้ไหมครับพี่ตอนนี้
ยังหาได้แต่ราคาน่าจะไม่ไม่แรงมากนะครับ
อืม โอเคครับพี่เล็กประมาณนี้ก็บอกแค่นะครับ
บอกเงินเป็น
อาริเต้
ไอเท่หรือเปล่าไม่รู้
อาริเต้ใช่ไหมอาริเต้
ครับผมอะไรไอ้นั่นแหละ
แล้วก็พวกอุดปลายแฮนด์ครับพี่
ของจังหยิดครับผม
ช่างอิดเหมือนกัน กี่กี่พันครับต้องใช้คำว่ากี่พันดีกว่า
ตัวนี้น่าจะเกือบเกือบสองพันหรือว่าพันกว่าบาทตรงนั้นนะครับผมจำไม่ได้แล้ว
อืมอุดปลายแฮนด์นะครับผมอืมครับพี่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
โอ้แล้วก็เรื่องชุดสีครับเพิ่งเห็นเป็นคาร์บอน
คาร์บอนครับผมเป็นช่างก๊อตคาร์บอนขนาดใหญ่ครับผม
นี่ทั้งคันเลยไหมครับพี่เล็ก
ตั้งคันครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
น่าจะมีเกือบสามหมื่นนะครับ รู้สึก
สามหมื่นนี่คือค่าหุ้มอย่างเดียวหรือว่า
ค่าหุ้มอย่างเดียวครับผม
หุ้มอย่างเดียวสามหมื่น
ครับผม
โอ้โห เป็นสีฟ้าๆเนาะพี่เนาะ
สีน้ำมันออกน้ำมัน
อ่าเอาฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับผม
ครับผม
ประมาณนี้นะครับ พี่เล็กครับเดี๋ยวพามาดูชุดล่างหน่อยครับพี่
จุดล่าง
ชุดล่างก็สุดเหมือนกันนะครับ <laughs> มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวพี่เล็กนั่งเลยครับพี่
เป็นแมมโบ แมมโบเทาครับผม
ครับ สี่พอร์ตเทา
สีปอดเทาครับ
แท้เหมือนกัน
แท้ครับผม
นะครับ ตัวนี้
ประมาณอก
ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อกพันห้าครับผม
หกพันห้า
ครับผม
นะครับโอ้โหปั๊มล่างหกพันห้า
ครับผม
ครับพี่แล้วก็สายสายถักนะครับ
สายเป็นสวิตครับผมวาล์วใหญ่ครับผม
สวิต วาล์วใหญ่ก็วาล์วปลดด้วยนะครับพี่ตัวนี้
ครับผม ชุดนี้ประมาณนั้นเกือบสองพันแล้วเถอะ
อืม เกือบสองพันนะครับเส้นนี้นะครับ
ครับครับผม
นะครับ ก็พวกอ่าโช้คนะครับพี่ผมไม่ไม่คุ้นเลยครับพี่ตัวนี้
โช้คตัวนี้ผมซื้อมามันเป็นตับตับแบงค์รู้สึกครับผม
ซับแทงครับ ครับผมคอมบิด
ประมาณไม่ถึงสองพันรู้สึกครับ
ใช้งานเป็นยังไงครับบ้างครับพี่
ก็ก็โอเคนะครับผม
นิ่มไหมครับพี่
นิ่มอยู่นิ่มอยู่
นิ่มอยู่
ครับ
นะครับ <laughs> มีซับนอกด้วยตัวนี้
ครับ
นะครับพี่แล้วก็จานนะครับ
เป็นจานหนุ่ยเรซซิ่งครับผม
จานอาหนุ่ย
ครับผม
นะครับผมแล้วก็พวกขานี่คือต้อง
ขา
ต้องสั่งทำไหมครับพี่
ตัดครับผมตัดมาพันพันกว่าบาทครับ
โอ้รอนานไหมครับพี่ขาแบบสั่งตัด แบบนี้
ก็นานอยู่ครับผม
นานอยู่
ครับ
<laughs> นะครับ ประมาณนี้ครับพี่ แล้วก็ขอบล้อล่ะครับ
ขอบล้อเป็นเป็นคอมคอมปีเก่าครับผมคอมดาวรางน้ำครับผมปีเก่า
คอมดาว รางน้ำ แท้นะครับ ปีเก่าด้วยหายากครับพี่
ครับ ครับ
แพงไหมครับพี่ตอนที่ได้มาตัวนี้
สองพันกว่าบาทครับผม
สองพันกว่าบาทเลยโอ้โห
ครับ
โหดมากครับพี่ แล้วก็ดุมหน้านี่เป็นดุมเป็นดุมย่อไหมครับ
เป็นดุม ดุมย่อครับผม
อ่าเป็นดุมย่อ
ครับ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับพี่เล็กก็มาดูส่วนของเครื่องบ้างครับ
ครับ
อันนี้พี่เล็กเปลี่ยนเครื่องมาแล้ว
เปลี่ยนมาแล้วครับผม
อันนี้เป็นเครื่อง
เครื่อง ซี บี ร้อยห้าสิบหัวฉีดครับผม
ซี บีอาร์หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวฉีด
ครับ
อ่าชุดเครื่องตอนนั้นพี่เล็กได้มาประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นแปดครับผม
หมื่นแปด
ครับ
เครื่องหัวฉีดนะครับประมาณหมื่นแปดก็ข้างนอกแหละครับพี่เล็กทำอะไรบ้างครับข้างนอก
ครับผม
พวกอะไรที่เราเห็นเป็นไทเทเนี่ยครับ
ข้างนอก ครับผมเป็นเนี่ยไอ้ท่อน้ำ
ท่อน้ำ
ไอ้ข้อท่อพักน้ำของจังหยิด
ประมาณเซตนี้ประมาณเท่าไหร่ได้ครับพี่เล็ก
ท่อรู้สึกสี่พันนะท่อน้ำตัวนี้สองพันครับผม
ท่อน้ำสี่พัน โอ้นี่สองพันเลยครับพี่
ครับ
อันนี้ใช้งานได้ไหมครับ
ใช้งาน
เป็นหม้อพักน้ำ
ตัวนี้ใส่หม้อพักน้ำแต่ยังไม่ได้ต่อจริงครับผม
โอ้โห โหดมากครับพี่แล้วก็อันนี้ทำสีใช่ไหมครับ
ทำสีครับผมยิงทรายมา
ประมาณนี้ ยิงทรายนะครับผม
ครับ
ก็ตรงนี้จะเป็นคาร์บอนรังผึ้ง
คาร์บอนรังผึ้งครับผม
รังผึ้งนะครับผมแล้วก็อ่ามาในส่วนพวกเกียร์โยงนะครับพี่เล็ก
เกียร์โยงเป็นหน่วยเรซซิ่งครับผมสายขวา
หน่วยเลสซิ่ง สายฟ้า
ครับ
เซตนี้ อ่ามีของเลยใช่ไหมครับพี่ของพวกนี้
มีมีมีครับ
แพงไหมครับพี่
อ่า
ประมาณประมาณครับ
สองพันนะครับรู้สึกเกือบสองพันนะครับครับ
สองพันเป็นมีเนียมเนาะพี่เนาะ
มีเนียมครับ
ครับ โอเคครับพี่แล้วก็โอ้โหท่อนี้พี่ม่วงม่วงมากเลย <laughs> ท่อนี้เป็นเป็นอะไรครับพี่
ของกูมหาใจครับผม
กูมหาชัยเป็นไทเทเนียม
ครับ ไทเทเนียมแท้ทั้งใบครับ
เท่าไหร่ครับพี่พี่เล็กตอนนั้น
เกือบสองหมื่นครับซื้อมา
เกือบสองหมื่นเลยครับพี่
ครับผม
นานยังครับราคานี้
ก็ ปีกว่าแล้วผมซื้อมา
ปีกว่าแล้ว
ครับ
โอ้เกือบสองหมื่นนะครับ
ครับผม
<laughs> ครับประมาณนี้แล้วก็พวกกระทุ้งเหรอครับพี่
กระทุ้งแท้ครับผม
ทุ้งแท้
เบิก
แบมโบเหมือนกัน
ครับผม ประมาณสองพันกว่าบาทผมเบิกมา
สองพันกว่าบาทนะครับแล้วก็ยาวมาสายมาชุดหลังนะครับพี่เล็กชุดหลังทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ชุดหลังก
ค็รับมีอะไรบ้างครับตรงนี้
ปักข้าง
ปักข้างโลโก้แดง
โลโก้แดงแท้ครับ
แท้
ครับ
นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ห้าห้าพันกว่าบาทรู้สึก
ห้าพันกว่าบาท
ครับช่วงนั้นผม
นะครับโหปั๊มหน้าหกพันกว่า <laughs> ปั๊มหลังอีกครับพี่แล้วก็พวกขาอะไรนี่คือ
ครับ ขาตัดใหม่ครับ
ขาตัดเหมือนกัน
ครับพันกว่าบาท
พันกว่าบาทจานก็
เป็นหน่วย
หนุ่ยเหมือนกัน
สิบหมดครับผม
โอเคนะครับประมาณนี้ก็อาร์มแหละครับพี่
อาร์มเป็นอาร์มหน่วยครับผม
เล็ก อาร์มนั้นหนุ่ยเหมือนกัน
ครับผม
นะครับผมเป็นอาร์มิเนียมนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี้ยังมีไทเทตรงนี้ด้วย
ครับ
ชิ้นหนึ่ง
กันกัน
กันช้ำ
กันช้ำครับผม
นะครับประมาณนี้ก็อ่ายังมีในส่วนของอันนี้ก็เป็นดุมย่อหลังเหมือนกันใช่ไหมครับพี่เล็ก
ครับผม
โอเคครับประมาณนี้ครับพี่เล็กก็
ครับ
ฝั่งนี้แหละครับทำอะไรบ้างครับวันนี้หุ้มกันตกด้วย
ครับผม
แล้วก็มีเบาะ
เบาะเอก
เอก
ตัวใหม่ครับผม
ตัวใหม่เอกนาทอง
ครับผม
นะครับฝั่งนี้แหละครับพี่เล็กทำอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ก็โชคไวเดสแท้
โชคครับ วาย เอส แท้
ครับประมาณสามพันกว่าบาทช่วงนั้น
สามพันกว่าบาท
ครับ
วันนี้เป็นหูล่างใช่ไหมครับพี่หูล่าง
หูล่างครับผม
โอเคนะครับประมาณนี้โซ่สเตอร์นี้พี่เล็กใช้เป็นสี่สี่หนึ่งห้าหรือสี่สองศูนย์ครับตัวนี้
ตัวนี้สี่หนึ่งห้าครับ
สี่หนึ่งห้าโอ้เล็กมาก
ครับผม
<laughs> ได้ขี่มั่งไหมครับพี่เล็กคันนี้
ก็ไม่ค่อยได้ขี่มากครับผม
อืม
จอดจอดมากกว่า
จอดมากกว่า
ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วย
ครับผมฝั่งนี้แหละครับพี่เป็นของอ่า พวกงานช่างอิฐเหรอครับพี่
ครับอ่าเป็นขาตั้งข้างครับผม
มีอะไรบ้างครับ ขาด้านข้าง
ครับจังหยิด
ครับเป็นช่างอิฐสารยา
จังหยิด ครับผม
ขาด้านข้างเท่าไหร่ครับพี่เล็ก
สองพันห้าครับผม
สองพันห้านะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็อันนี้ขาตั้งคู่ใช่ไหมครับ
ขาทั้งคู่ครับ
ขาตั้งคู่นี้เท่าไหร่ครับพี่เล็ก
เจ็ดพันครับผม
เจ็ดพัน
ครับครับ
โอ้โหโหดมากโหดมากครับพี่ก็ตรงนี้เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
คาร์บอนครับผม
นะครับอืมก็ตรงนี้ก็จะเก็บน็อตใช่ไหมครับพี่
น็อตครับ
อันนี้น็อตของอะไรครับ
ของจังหยิดครับผม
ของช่างอินเหมือนกัน
ครับ
ตัวนี้ราคาเป็นยังไงครับสองตัว
สองตัวรู้สึกมัน ผมจำไม่ได้นะเกือบสามพันหรือว่าประมาณนั้นได้ครับรู้จักนะ
โอ้โหเกือบสามพันเลยครับพี่
ครับผม
โอ้ mark mark เป็น mark จันไฟนะครับประมาณนี้ก็เป็นหม้อน้ำมีเนียม
ครับผม มีเนียมครับมีเนียมยาว
โอเคครับพี่เดี๋ยวดูอันนั้นหน่อยได้ไหมครับอ่า ถังครับ
ได้
ก็พี่เล็กเลือกเป็นถังอลูมิเนียม
อลูมิเนียมก็
ปั๊มติ๊กฝั่งบน
ครับผมก็เป็นหัวฉีด
เป็นหัวฉีดนะครับผม
ครับ
ก็ถังน้ำมันใส่ได้เยอะไหมครับพี่
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
เพราะว่ามันมันเล็กกว่าของเดิมใช่ไหมครับ
มันเล็กเล็กครับผม ครับ
โอเคครับพี่ก็ฝาปิดแบตก็หุ้มด้วย
อุ้มด้วยครับผม
โอเคครับพี่ประมาณนี้ก็รถคันนี้ติดเครื่องได้ไหมครับ
ติดได้ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เล็กสตาร์ทให้ฟังครับ
ก็ได้กี่ครับ
ปิดกุญแจครับพี่ โอ้โหลั่นเหมือนกัน <laughs> จอด
จอดจอดนานมันก็กี่
ก็สตาร์ทติดอยู่นะครับพี่เนาะโอเคครับประมาณนี้
ครับผม ครับ
อ่าพี่เล็กครับมีช่องทางการติดต่อไหมครับเป็น Facebook อะไรเนี่ยครับ
อ่าโอเล็กชาโร่ประธานประธาน
ภาษาอะไร
ประธานชาโร่กติกครับผม
เป็นภาษาไทยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นได้ที่หน้าจอนะครับพี่เล็ก
ครับผม ครับครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเผื่อได้ไปที่ทะเลน้อย
ครับครับ
ใช่ไหมครับยังมีรถอะไรอีกนะครับพี่
ครับ มีมีมี แอล เอส มี เค อาร์ มีเวฟ
เว็บ
แล้วก็แดดอยู่
สุดทุกคัน <laughs> รอชมนะครับโอเคขอบคุณพี่เล็กมากนะครับผมนะ
รอชมครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ